J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งนะครับทั้งป หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง เป็นยังไงครับหยุดกันไป เราก็เรียนคลิป ออนไลน์กันอีก หนึ่งสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราก็จะได้รู้แล้วว่าเราจะ วัดผลปลายภาคกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะฮะตอนนี้ เรียนรู้ไหม ว่าตอนนี้โควิดมันไปถึงไหนแล้ว นะครับ วันนี้ แต่ละวันแต่ละวันนะครับ บางคนก็คงจะทราบแต่บางคนก็คงจะไม่ทราบนะฮะบางวันเนี่ย มีผู้ติด สองพัน กว่าคนนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ สองพัน กว่าคน นะฮะ นะ พวกเราก็ต้องระมัดระวังตัวแล้วครับทั้งสองห้อง สิ่งที่นักเรียนจะขาดไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นแฟชั่นประจำตัวนักเรียนเลยก็คือแมส นะครับ ล้างมือบ่อยๆ นะ แล้วก็ถ้าหากเป็นไปได้ก็ ติดตัวด้วยกับเจลล้างมือนะครับ ทำบ่อยๆนักเรียน และอย่าไปอยู่ในที่ที่ มีคนพลุกพล่านแออัด เนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะ ห่างไกลจากโควิดได้ เราอย่าประมาทนะครับ เพราะว่าเรามองมันไม่เห็นไอ้เจ้าเชื้อโรคเนี่ยไม่ว่าเชื้อโรคอะไรก็แล้วแต่เถอะ นะฮะ มัน มาในทุกรูปแบบ เราไม่รู้ว่าเขาติดหรือเปล่า ถ้าเผื่อเรารู้ว่าเขามีเชื้อมีโรค เราก็ไม่เข้าแต่นี่เราไม่รู้ นะฮะทางที่ดีเราอย่าประมาทล้างมือใส่แมสนะฮะ เจลล้างมือนะอาหารก็ควรจะกินอาหารที่สุกใหม่ๆนะสุกแล้วทานเลยได้ยิ่งดีอาหารร้อนๆ สำหรับในเรื่องของการวัดผลปลายภาคนั้น เดี๋ยวคุณครูจะมีประจำชั้นของนักเรียนเนี่ย ก็จะแจ้งให้นักเรียนได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะมีวิธีการอย่างไร นะครับอันนี้ก็ นักเรียนต้องคอยดูจากเพจของทางโรงเรียนหรือว่า คอยดู ว่าคุณครูแจ้ง คุณครูประจำชั้นแจ้งไปให้ทราบอย่างไรนะครับ อ่าวันนี้เราจะกลับมาเข้าเรื่องของเราหลังจากที่เรื่องที่แล้วที่เราพูดกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงในเรื่องของ การละเล่นของเด็กไทย การละเล่นของเด็กไทยในปัจจุบันเนี่ย สูญหายไปหมดแทบจะไม่มีเหลือแล้วนักเรียน แม้กระทั่งตามต่างจังหวัด เดี๋ยวนี้สิ่งที่จะเข้ามาแทนก็คือโทรศัพท์ เด็กในสมัยก่อนพอตกเย็นไปเนี่ยนะครับไม่ต้องตกเย็นนะอยู่โรงเรียนเนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาเล่นเขาเล่นอะไรรู้ไหมหนึ่งไล่จับ เดี๋ยวนี้ในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนบางโรงเรียนไม่มีที่จะให้เด็กวิ่งเล่นด้วย ปลูกสร้างเป็นอาคารหมด ทำเป็นสถานที่ก่อสร้างต่างๆนะครับ นะ สิ่งแวดล้อมมันไม่อำนวย อ่าเรามาดูการละเล่นของเด็กไทยอันแรก นะอ่าก่อนไปอันแรกเดี๋ยวว่าที่ยังยังคุยกันไม่จบเลย การละเล่นของเด็กไทยเนี่ย นะมีมาตั้งแต่โบราณโบราณ นะ การเล่นบางชนิดเนี่ย ก็มีกฎกติกาของของ การละเล่นเขาก็มี นะครับ บางการละเล่นก็มีการขับร้องเพลงประกอบไปด้วย นะ บางการละเล่นก็มีอุปกรณ์นะฮะ แต่เราจะเห็นได้ว่าเด็กไทยสมัยนี้ ไม่มีเลย เด็กเด็กในสมัยก่อนกี้บอกแล้วว่า มีกฎมีกฎมีกติกามีการขับร้องเพลงมีอุปกรณ์เป็นยังไงฮะ มีกติกาก็เคารพอยู่ฮะเคารพกฎกติกาของการละเล่น นะครับ เนี่ย แล้วก็ได้วิ่งได้เล่น เด็กๆก็มีความแข็งแรงกระฉับกระเฉงว่องไว นะครับ ทีนี้เรามาดูประเภทการละเล่นของเด็กไทยเรา นะครับ มีอยู่ด้วยกันสองประเภท อันแรกก็เป็นการละเล่นที่มีการขับร้อง นะอย่างเช่น การละเล่นลีลีข้าวสารก็จะขับร้องว่าลีลีข้าวสาร สองทนานข้าวเปลือก เปลือกทองใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พานคนข้างหลังเอาไว้นี่นะฮะนี่เป็นการละเล่นของมันมีการร้องเพลง ประกอบไปด้วย นักเรียนบอกอ้าวครูครับแล้วผมจะไปดูวิธีการเล่นที่ไหนนักเรียนเปิดใน YouTube สิครับเรื่องการละเล่นของไทยการละเล่นของเด็กไทย เขาสาธิตมีวิธีการให้เล่น นะฮะ ต่อไปฮะ อีกอันหนึ่งที่มีการร้องเพลง ก็คือการละเล่นงูกินหาง ก็จะมีเนื้อเพลงจะมีเนื้อเพลง ร้องตอบโต้กันระหว่างพ่องูกับแม่งู นะคุณครูก็จะร้องให้ฟัง พ่องูก็บอกแม่งูเอ๋ยแม่งูก็จะตอบว่าเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน นะฮะ แม่งูก็บอกกินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมาลูกงูก็จะโยกไปโยกมาตามแม่งู อันนี้นี่นี่อันนี้เป็นการละเล่นนักเรียนลองไปหาดูนะใน YouTube นะครับ ต่อไปเป็นการเล่นโพงพาง โพงพางโพงพางคืออะไรก่อนเออต้องเอาอย่างนี้ก่อนโพงพางคืออะไร โพงพางคือเครื่องมือจับสัตว์น้ำ ชนิดหนึ่ง เป็นนะฮะ นะครับ เป็นเครื่องมือจับสัตว์น้ำเป็นสัตว์ทะเลด้วยนะ ปลาทะเลด้วย นะฮะก็มีบทร้องว่าอย่างนี้ ฟังนะ โพงพางเอ่ยปลาเข้ารอดปลาตาบอดเข้ารอดโพงพางการละเล่นนะฮะเห็นไหม มีการละล้อร้องเพลง ต่อไปการละ จำจี้มะเขือเปราะแม่ เด็กเดี๋ยวนี้ก็ร้องไม่ที่ที่ครูพูดมาสามอย่างสี่อย่างนี้ยังไม่มีใคร ได้เคยเล่นเลย จำจี้มะเขือเปราะร้องอย่างนี้นักเรียนเดี๋ยวเพื่อไปดูไปเคยได้ยินที่ไหนนะครับ จำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอนกระแท่นต้นกุมสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหน เห็นไหม สมัยก่อนเวลาอาบน้ำเขาไม่ต้องมาอาบน้ำ ในห้องน้ำเขาอาบน้ำตามท่าน้ำครับ ท่าน้ำก็คือที่มันอยู่ริมคลอง บ้านใครแต่ละบ้านก็จะมีท่าน้ำเป็นของตัวเอง และอาบน้ำก็ต้องมาอาบน้ำที่ท่าน้ำ อาบน้ำคลองนั่นแหละพูดง่ายๆ ไม่มีน้ำประปาไม่มีน้ำบาดาล นะฮะ คนก็บอกว่าอาบน้ำท่าวัด เอาแป้งที่ไหนผัด เอากระจกที่ไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องวู้เห็นไหมฮะ มองเห็นภาพออกมาเลยว่า ในสมัยนั้น นะครับ เขา อาบน้ำกันอย่างไรวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นเป็นอย่างไร นะครับต่อไปเล่นไอ้เคไอ้โขง นะฮะ ก็จะร้องว่าไอ้เคไอ้โขงมาอยู่ในโพรงไม้สักไอ้เคฟันหักกัดคนไม่เข้าโอ้เด็กๆวิ่งเล่นกันสนุกมาก นะฮะอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่าง การละเล่นของเด็กไทยที่มีบทร้องเพลงบทร้องอยู่ในการละเล่นนั้นๆทีนี้ การละเล่นที่ไม่มีบทขับร้อง อันนี้ก็จะเจอแยะเลยอันนี้ง่ายๆ การตีลูกล้อ บางทีก็เป็นล้อรถใหญ่ก็มีล้อรถเล็กก็มีสมัยเป็นล้อรถจักรยานล้อรถมอเตอร์ไซค์สมัยก่อนมอเตอร์ไซค์ไม่มีมีแต่จักรยานล้อเล็กๆ เดินกะลากะลารู้จักไหมนักเรียน รู้จักลูกมะพร้าวไหมนักเรียนลูกมะพร้าว เอาปอกเอาเปลือกมาข้างในมันจะมีกะลาแข็งๆเป็นลูกกะลาแข็งๆนะฮะ ก็เอาเชือกร้อยแล้วก็เดิน นะฮะเขาเรียกเดินกะลา เป็นการทรงตัวด้วยเป็นการออกกำลังด้วยพูดง่ายๆการเล่นแบบไม่มีการร้องเนี่ย ส่วนมากจะเป็นการเล่นที่ทำให้เกิด ความแข็งแรงกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยความว่องไวความแข็งแรงของร่างกายความเป็นระเบียบ นะฮะมีหลายอย่าง แข่งเรือ เป่ากบ นะฮะ นะครับขี่ม้าก้านกล้วยรู้จัก ต้นกล้วยนะมันจะมีใบใช่ไหมมีก้านเขาเอาแต่ก้านมันทิ้งใบไป เอาก้านมามาทำ เป็นรูปม้าแล้วก็วิ่งขี่วิ่ง นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเล่นของเด็กไทยเราในสมัยนั้น นะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าประโยชน์ประโยชน์ที่ได้ได้ยังไงนักเรียนเด็กในสมัยนั้น ได้อะไรจากการละเล่นของเด็กไทยในสมัยนั้นได้อะไรด้านอารมณ์ ก็จะมีความสนุกเพลิดเพลินกับการเล่น นะฮะ สนุกเฮฮาโอ้ยแล้วสนุกกันใหญ่เลยปรบไม้ปรบมือ ด้านร่างกายนะครับด้านร่างกายด้านกายก็จะยังไงได้วิ่งได้อะไรได้ขยับเขยื้อนตัวก็เกิดความแข็งแรงนะครับเกิดความคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงนะฮะ ด้านสติปัญญาใช้ความคิดตัดสินใจ เออทำยังไง นะฮะ ถึงจะ เอาชนะคู่ต่อสู้ นะครับแก้ปัญหารู้จักแก้ปัญหา ด้านสังคม ก็เป็นการรู้จักความ สร้างความสามัคคี ในเพื่อนพ้องรู้จักให้อภัยรู้จักแพ้รู้จักชนะ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการละเล่นของเด็กไทยเนี่ย เป็นการปลูกฝังในเรื่องของกฎ กติกาแล้วก็ส่งเสริม ให้มีสัมพันธภาพในกลุ่ม ให้มีความรักใคร่สามัคคี นะครับ นะ ฉะนั้นนะครับ อ่าสำหรับเรื่องกิจเอง อ่า เรื่อง การละเล่นของเด็กไทยคุณครูก็คงจะพูดไปเท่านี้แหละ นะฮะในคลิปนี้ก็คงจะจบแต่คลิปเพียงเท่านี้แหละ นะ หวังว่า คงไม่เจอในคลิปต่อไปแล้วนะครับ นะแล้วนักเรียนครูไม่ไม่ฝากงานอะไรนะนักเรียนครูฝากให้นักเรียนไปดูเท่านั้นแหละ ครูทบทวนให้เพราะว่าเราเรียนจบกันไปแล้ว นะครับ นะฝากเอาไว้นะครับ อย่าลืมนะการละเล่นของเด็กไทยมีแบ่งออกเป็นสองอย่างคือแบบร้องเพลงแบบไม่มีการขับร้อง ประโยชน์ก็ได้ความสนุกเพลิดเพลินร่างกายแข็งแรงรู้จักใช้ความคิดรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักให้อภัย นะครับ วันนี้ก็คงจะ ลาพวกเราแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.